เจาะประเด็นดังวันนี้ผมยังพาไปดูแนวคิดของปัญหาของเรื่องราวของ คอมเมนเตเตอร์ ตามรายการทีวีที่มีการประกวดกันอยู่ทุกวันนี้กับสดใสรุ่งโพธิ์ทองครับว่ามีความคิดเห็นแบบไหนยังไงครับสวัสดีครับอาครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงครับกับ คอมเมนเตเตอร์ ในรายการประกวดร้องเพลงทุกวันนี้
เออผมก็มีความรู้สึกคล้ายๆกับครูเพลงหลายๆคนที่ที่ที่เอ่อออกรายการมาต้องเข้าใจนะครับว่า
ครับ
อย่างการเลือกข้าวเนี่ยมันต้องเอาชาวนาเอาคนที่อยู่ในวงการข้าวเนี่ยมาเลือก
อืม
การคัดเพลงก็ต้องเอาคนที่อยู่ในวงการเพลงมาฟังเพราะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเขาสัมผัสได้แค่แค่ฟังเนี่ยเขาสามารถจะรู้เลยว่าเออคนนี้จะเป็นศิลปินอาชีพได้ไหมเออ
ครับ ทุกวันนี้เป็นไง
ผมไม่อยากให้เอา นักบินมาขับ มาขับเรือผมไม่อยากให้เอาชาวนาเอ่อไปทำดูแลเรื่องคมนาคมอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
อย่างน้อยที่สุดเอาคนที่อยู่ในสายนั้นที่ครับเป็นคณะกรรมการคุณคุณจะคัดเลือกนักร้องคุณก็เอาคนที่คร่ำวอดกับ เสียงเพลงนักร้องที่เป็นนักร้องอมตะอยู่วงการนานๆที่ฟังเพลงและเข้าใจ
ครับ
หรือนักแต่งเพลงที่สามารถจะรู้เรื่องเกี่ยวกับ วัฒนธรรมทางภาษาความชัดเจนของเพลงหรือแม้กระทั่ง เสียงร้องสูงต่ำ
อืม ครับ
แม้กระทั่งอารมณ์เพลงอะไรต่างๆเนี่ยต้องเอาคนในวงการจริงๆผมอยากให้เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ
ครับ
อยากให้ไม่อยากให้เป็นมันเป็นเรื่องของการ ธุรกิจหรือว่า โชว์แบบสนุกสนานไปวันๆหนึ่งไม่ใช่
ความที่ คอมเมนเตเตอร์ไม่ใช่ตัวจริงเนี่ยมันทำให้นักร้องประกวดทุกวันเนี่ยไม่มีคุณภาพแล้วก็ไม่มีนักร้องดังๆออกมาเลยหรือเปล่าทั้งๆที่มีนักร้องประกวดเยอะแยะมากมาย
ผมไปงานรำลึกพุ่มพวงสายันยอดรักอะไรเนี่ย
ครับ
ผมอยากจะให้ ผู้ที่ตัดสินหรือว่าเป็น คอมเมนเตเตอร์ เนี่ย ให้ตัดสินกันด้วยความเป็นธรรมหนึ่งประการแรกเลยแม้กระทั่งการเชียร์กันด้วยโหวต มีการ
เอส เอ็ม เอส
อ่า เอส เอ็ม เอส มาก็ตามหรือแม้กระทั่งเอาป้ายมาโชว์มาอะไรกันในลักษณะของรับจ้างเนี่ยผม ขอโทษเถอะครับเราอยากได้ศิลปินจริงๆมาทดแทนศิลปินที่ เสียชีวิตไปหรือศิลปินที่ เหมือนกับเกษียณอายุเนาะเขาอาจจะเลิกร้องเพลงไปแล้วแต่ว่าลักษณะของนักร้องที่จะเป็นผู้ที่ถ่ายทอดเพลงมันต้องได้รับการเลือกมาจาก บุคคล
คนที่รู้จริงๆ
ใช่แล้วจะได้ศิลปินที่มีคุณภาพจริงๆเราต้องการอย่างนั้นครับไม่เอาศิลปินจอมปลอมเลิกเถอะครับ
ครับผมและนี่คืออีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับของการเป็น คอมเมนเตเตอร์ที่คุณสดใสรุ่งโพธิ์ทองบอกว่าสำคัญมากโดยเฉพาะคนที่จะมาเป็นนักร้อง